มากินข้าวนำกันพี่น้องแค่ว่าผัดผัก
มาขึ้นมา ขึ้นมา
ตะหน่อยตำบักทั่วแล้วก็ไก่อยู่
ขึ้นมาเร็ว
ไก่ต้ม
หนึ่งสองสาม
ไก่ต้ม ต้มไว้หลายมื้อละเออบักเผ็ดเด้นั่น
เผ็ดเผ็ด
กินโลดถ้าบ่เผ็ดน่ะ
อ่ะกินไก่เนี่ย กินไก่ กินไก่นะคะจ้ากินไก่
เอาบักพริกเอาไปใส่เฮ็ดหยังมันเผ็ด
สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เพชรได้ผัดผัก ตำบักถั่ว
กินบ่ได้
ไก่ มาจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกันจ้า นะคะ
โอ้ยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า อืม อืม ฮะ
พ่อเพชร
ให้แม่
<laughs> แม่เพชร
สวัสดีด้วยครับ พี่น้องไอ้เอาอา เพราะมันแม่นบักทั่วด้วยเนี่ย อืม จึม ไม่หยิบป้อนพ่อเลยเอ้า
มาจ้าพี่น้องกินข้าวนำกัน
ตายกูตาย
พอแล้วเว้นระยะแน่
สร้างดินเขาเจ้า เขียวละ200ขนาดอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้อง
ถ้าอยู่ไกลที่ก็300-400
อืม พอเผ็ด ชอบเผ็ด ว้า หาน้ำกินก่อน ว้าย เป็นบาปกันครับ โอ้โหโหโห บ่นี้มันกินมะถ้วยด้วยนะ โอ้มาเลยพี่น้อง คอยเพชร เอ้ยบอกต่อคำเลยอ่ะ
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก พูดเด้
ไหนตุ๊กแกอยู่ไหน ตุ๊กแกอยู่ไหนคะ ผักกำละ5 บาท ถือคักแม่นผักแล้วพี่น้อง
ฝนก็สิตก โอ้ยขึ้นมาล่ะ
ตกทำดอกบะม่วง เจ้าว่านี่นอนจากทุ่ม
มันจะถูก
จากทุ่มหูบ่
จักถุ่ม
สี่
เป็นหยัง
เล่นคนเดียวอยู่หันแหละกระโดดเล่น ข่อยหลับก่อนบัดนี้ข่อยตื่นมา4 ทุ่มบ่ทันได้นอน ข่อยเลย ว่าป๊าดบ่ได้บ่ได้บ่ได้ ขนาดปิดไฟแล้วเด้หั่น
เพิ่นนอนหัวค่ำแหละ มึงเลือก
เอิ้นอยู่หันแหล้วพิมพ์ไม้พิมพ์ไม้อยู่หัน
ไม่
อืม
จะดูดแห้งไหมลูก โอ้ย นี่
บ่แม่นลุงไหนว่าบ่เอาแล้วบ่แม่นเพิ่นสิเอามาให้เฮาอยู่บ่ล่ะ
เอา บ่มากกับบ่ จ่ายตังค์กันเนาะ ไม่ยากไม่หยัง เนาะพี่น้อง บ่มากกว่าเจ้าอื่น เจ้านั่นให้บริการดี เจ้าที่เฮาสมทีน่ะ
คือบ่เอานำเลาค่ะ
รถเราอยู่ไสอ่ะ เจ้าบ่ทันขึ้นมา สูงนี่ครับ
อืม
บอกง่ายพร้อม เพราะงั้น
เจ้าที่เราสั่งไส้กรอกนำเราบ่
เออ พอใหญ่ไหม
อืม
อิ่มแล้วบ่ลูก
ผัดผักแซ่บเว้ย ผัวก็บ่ซิมให้
อิ่มอยู่วะ เฮ้ย เนื้อบ่
หมู
อืม กินนี่ดี
น้อยใจพี่น้อง ซื้อกางเกงให้ผัวผัวบ่ขอบคุณ จักคำขอบคุณเฮ็ดหยังซะ
เอา
เราก็อยากได้ยินคำหวานๆเนาะพี่น้องจากผัว เออโอ๊ยข้อยขอบคุณเด้อเฒ่าที่เจ้าซื้อมันมีน้ำใจซื้อมาให้ข้อยหั้น นั่งรถมานำกันเพิ่นเลยว่าขอบคุณจักคำก็บ่มีขอบคุณเฮ็ดหยังซั้น
<laughs>
ตาน้อยใจเนาะพี่น้อง คำหวานๆนี่บ่มีดอก เราผู้เป็นเมียเราซื้อมาให้เราก็อยากได้ยินว่า เฒ่าข้อยเอ้ยข้อยขอบคุณเด้อเจ้ายังมีน้ำใจซื้อมาให้ข้อยเจ้ายังคิดฮอดข้อยคิดเห็นข้อยอิหยังก็เว้าไปติเนาะพี่น้องอันนี้ เอ้าคำขอบคุณจักคำก็บ่มีว่ะขอบคุณเฮ็ดหยังว่าซั้น
เอ้ถามเอาเนาะ
แพทนี่เป็นคนที่มักซื้อเสื้อผ้าให้ผัวเด้พี่น้องให้ผัวให้ลูกได้เป็นคนมัก
ก็ซื้อดูแล้วเนาะเห็นซื้อทุกเที่ยก็บ่ได้เป็นหยังก็เอาไปไว้ก็ซักไว้ให้
อันนี้โยนไปบ่อหลังหมดเลยพี่น้อง โยนไปบ่อหลัง
อ้าวก็ฮู้ว่ากางเกงก็โยนให้เนาะ
นึกว่าแต่สิได้ยินคำขอบคุณว่ะ พื้เบิ่งแล้วใส่ถุงไว้โยนไปบ่อหลัง
แต่หน่อยซื้อกางเกงขาสั้นพี่น้อง เพราะว่าแต่หน่อยบ่มักใส่กางเกงขายาว
เราก็ใส่แต่ยี่ห้อนี้
นอก แล้วยี่ห้ออื่นก็บ่ใส่เด้ถ้าบ่ถูกใจบ่ใส่แม่นเจ้าให้ซื้อมา ตัวแพงปานใดก็ช่าง
แต่ว่าอันนี้ใส่ตลอดเลยนะ
กับกางเกงในคือกันขอโทษขออภัยนำ เจ้าไปซื้อมาโลดดีปานใดยี่ห้อใดก็ตามซื้อมาหลายๆสี
ตาหน่อยบ่ใส่ใส่แต่สีขาว
บ่ใส่
ตาหน่อยเป็นคนใส่เกงในสีขาว
มักสกปรกแต่ว่า
สีอื่น สีอื่นเลาบ่ใส่ ป๊าดลูกข้อยกินข้าวเบิดถ้วย
บ่แม่นเว้าเรื่องอันนั้นเด้เรื่องของใช้ส่วนตัวเด้ มันเป็น
เอาอีกไหมคะแม่ตักให้
มันเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องอันไหนเฮาบ่มักจั่งซี้แต่ก่อนแพรวา ก็ซื้อให้แต่น้อยผิดแต่น้อยก็บ่ใส่ คือจั่งซี้อะจั่งซี้ล่ะ เพิ่นสิซื้อมา เที่ยละ12ตัวเป็นโหลเลยเดะบ่แม่นมาซื้อที่เห็นแต่น้อยใส่ เสื้อซ้ำๆกัน แล้วมื้อก็ใส่ซ้ำกันน่ะ
ลง โอ้ย
เพิ่นสิซื้อเที่ยละโหลเที่ยละโหลเดะเสื้อพวกกีฬาจั่งตาหน่อยมักจั่งซี้มันบ่ซับเหงื่อจั่งซี้แหม มันเป็นเสื้อออกกำลังกายใส่เที่ยวก็ได้ ใส่ไปไหนก็ได้แหม แต่ว่าสิเรียกสีเลย ครบ12สีพู้นล่ะ เอาน้ำใส่เพิ่นได้แม่
เอ้ยเอ้ยว่ามา เอิ้นเป็นเซี่ยวเหรอ
<laughs>
เอ้ยเอ้ยวันนี้ไหม นอนเข้าเปนอน
โอ้ย
อากาศดีนอนห่มผ้า
ลูกข่อยเอาบักพริกให้กินเมื่อกี้ เหยียบหายใจบ่ทัน
นอนห่มผ้า
นอนเด้อมื้อนี้อากาศดี
มันยังไงล่ะนั่งดี
มึงได้กิเอาข้าวให้หมาเหรอ
เนาะมาสบาย
เดี๋ยว ตอนเที่ยงยังให้
โอ้ยเจ้าผู้ใหญ่พาปอนเขามาตอนเที่ยง
ป้อนมาสิยามดอก
เหยียบขี้เปเด้อ มามามิแต่ขี้เปเด้อหัน ฝนสิตกอีหลีเด้อนี่
ห่มผ้าให้ลูกนำ ขอบใจจ้า ไปก่อนพี่น้อง